ดูโซสัมผัสเนื้อ
เนื้อปลาดุก สีสันคือทุกคนน่ากินมากเลยอ่ะ
เนื้อปลาดุกทำไมนิ่มจัง
ยังไงวะ
ใส่แล้ว
อืม
เครื่องเทศชอบ ผมก็ชอบอันนี้มากเลยอะรู้ป่ะ
อ่า
มีต้นมะพร้าวอะไรผมปีนให้
สูตรรุ่นเก่าเลยนะทุกคน
อืม
สูตรโบราณเลยพี่ยาย
อืม
อะไร นี่ครับกระทงของเราแบบจุใจอิ่มหนำสำราญเลยนะครับ ดูหน้าสีสันเป็นไงท่านผู้ชม
อืม นี่
วันนี้
ห่อหมกปลาดุกตัวใหญ่ตัวนั้นท่านผู้ชม ดูเลยครับ
ได้
โอ้ยเนื้อนี่เนื้อล้วนๆเลยนะเนี่ย
เนื้อล้วนๆนี่แล้วก็
ยายวันนี้ให้ยายทำเลย
ยายวันนี้ยายจะโชว์ฝีมือนะ
เมนูอะไรยาย
นี่อะไรเนี่ย
อืม มะกรูด
มะกรูดนี่ใช้ผิวจากลูกมะกรูดเหรอ
ได้
ท่านผู้ชมใช้ผิวจากลูกมะกรูดนะ
ได้
เมนูอะไรบอกก่อน
ฮะ
เมนูอะไรยาย
เมนูอะไร
ห่อหมก
ห่อหมกอะไร ห่อหมกอะไรอะ
ห่อหมกอะไรอะห่อหมกอะ
ปลาดุก
ปลาดุก
ปลาดุกอื
ห่อหมกปลาดุก
ม
ไหนไหนไหนสั่นดูดิ
อื
โอ้
ม
น่ากินมากหอมเครื่องเทศมากท่านผู้ชม
เผ็ดพอดีพอดี นี่ก็เป็นเครื่องเคียงนะทุก
อืม
เครื่องเคียง
คนใบยอ
แต่เด็กก็จะ
แล้วก็ใส่ผักชีด้วย
เด็กกินได้
ได้ใบยอผักชีใบแมงลักมีหมด
มันเราไม่ใช้ เฮ้ย
ฮะ
ไม่ได้ใส่ใบมะ
ไม่ใส่สัน
อ๋อไม่ใส่เหรอ
ใส่แต่ใบยอ
ใบยออ๋อ
เล่นซะ
อืม
โอเคอ่ะ
ใส่แต่ใบยอ อ่า
วันนี้กะทิสดหมดร้านปิด
มาปิด
ทำไมต้องใช้กะทิกล่อง
นี่เดี๋ยวไว้โรยหน้าหน่อย
โอเค
ไว้โรยหน้าด้วยนะ
อื
เอาสันคน
ม
คนให้เป็นยังไงยาย
ก็นั่นแหละคนมันเลยให้มันเข้าไม่ใช่ให้มันเหนียวไม่ให้มัน
จนมันเหนียวเหรอหรือว่าอะไร ให้น้ำมันเข้ากันเฉยๆคือเราปรุงไปแล้วใช่ไหมยาย
เออเข้าเนื้อปลา เออ นั่นแหละนั่นแหละ
20 โลได้มั้งเนี่ย
ใส่ ฮะ
20 โลได้ไหมยาย
20 โล
<laughs> ได้ไหม <laughs> 2 โล
อืม
ปลา3 โลปลาจะปลาดุกตัวเดียว3 โลนะครับ
ใหญ่มาก
แล้วก็มีปลาขูดแล้วมีอะไรอีกนะ
เนี่ย
พริกกงพริกแกง
มีกงพริกแกงยายทำเอง
ใช่เดี๋ยวรอดู
อืม เดี๋ยวรอดู
ตอนเขาเรียกว่าตอนห่อนะ
นี่ปรับชิวๆมากเลยวันนี้
ชิลจริงบรรยากาศไม่ร้อนมาก
อืม มองดูแล้ว
น่ากินนะยายนะ
เป็นไง
น่ากินมากเลย
แจ๋ว
เพิ่งเคยกินห่อหมกปลาดุกครั้งแรกในชีวิต
เคยกินป่ะ
ไม่เคย
เออเดี๋ยวลองแล้วว่ามันจะอร่อยกันเนื้อ
นี่
ใช่ไหมเรายังไม่เคยกินนะห่อหมกปลาดุก
ไอ้พวก
กบเคยมากินบ้านยายนี่แหละครั้งหนึ่ง
ท่านผู้ชมครับยายกำลังหั่นผักชี
อันนี้เป็นสูตรยายเนี่ยยายบอก
อืม อืม
อาจจะไม่ใส่ใช่ไหมยายแต่ยายใส่
ไม่เคยเจอ
แล้วทำไม
ใช่
อืมใส่แล้วมันจะหอม
หอมใช่ไหมยาย
ใส่ไอ้นี่ด้วยนะไอ้อะไรวะเดี๋ยวก่อนกระชาย
กระชายใช่ไหม
ใส่กระชายด้วยใช่ไหม
มันจะหอมเลยใช่ไหม
อืม
อืม
ปลาดุกน่ากินมากเลย
อืม
หนังถึงก็ทิ้ง
มันจะนุ่มๆอ๋อหนังทิ้งเลยใช่ไหมยาย
ทิ้งดิ
เอาเฉพาะเนื้อ
ใช่แล่แค่เนื้ออย่างเดียว
ได้แค่เนื้อเดียว
เนื้อกระดูกเอาแต่กระดูกมีอยู่
กระดูก
อ๋อมี
มี
มันติด
กระดูกฮะ
นิดหน่อย
กระดูกกลางกระดูกกลาง
เคี้ยวแบบกรุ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 บใช่ไหม
อืม เฮ้ย
<laughs>
มันเคี้ยวไม่ได้
<laughs> อ๋อเขียวเลย
ต้องดูดเอา
อ๋อดูนะ
กลางต้องทิ้งอืม
จริง อืม
อ้าว
ใส่แล้ว
อืม
เครื่องเทศชอบชอบ ผมโคตรชอบอันนี้มากเลยอะรู้ป่ะ
อ่า อ่าฮะ
ผักชีอ่ะ
ผักชีนี่ผมโคตร
อืม
เอาก็คนก็คน
ชอบเลย อืม
อื้อหือ
โอ้
สูตรนี้ที่เราไปทำอะไรนะสันทอดมันอ่ะหอม
หอมมาก
ใช่ไหมยายทอดมันยายใส่ใช่ปะ
แต่ก่อนที่เราทำทอดมันกันจำได้ป่ะ
ก็ ใช่ไงก็หนูก็ทุกวันนี้หนูไปทำทอดมันทำอะไรหนูก็ใส่ผักชีด้วย
ใส่มันจะอร่อยนะ
มันหอม ใช่ใช่
หอมมากเลยเนี่ย
มันหอมไปแบบหนึ่ง
ยิ่งพริกแกงโดนผักชีคราวนี้หอมเข้าไปใหญ่เลย
อืม
เนอะ
อืม
เนี่ยตอนนี้คือหอมมากเลย
หอมมาก อือหือกินได้เลยไหมเนี่ย
เฮ้ย
ได้
นึ่งนึ่งก่อน
ชิมอย่างนี้ได้เลยนะ นี่
แล้วนี่คือเดี๋ยวยายจะนี่นะห่อใบตองเขาเรียกว่าไง
ห่อใบตอง
อืม
เขาเรียกว่าอะไรนะ ใบตองอะห่อใบตอง
ห่อใบตอง
ห่อใบตอง
เราทำไม่เป็นนะ
ผมทำไม่เป็น
ไม่รู้เลยไม่ได้ตัดใบแต่ต้องเรียงยังไงใส่ยังไง
นี่โรยหน้าโรยหน้าเอาช้อนมายายก้าวช้อนมายายหนึ่ง
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอินยัง
อันนี้ตอนสุดท้ายค่ะตอนสุดท้าย
เอาใช้
อืม
หยอดแล้วยาย
อืม
อืม
อือหือ
คนควัก
ไม่รู้
มีต้นมะพร้าวป่ะเดี๋ยวผมปีนให้
แหม
โอ้
ถึงมีจริงก็ไม่ปีนหรอกรู้ อันนี้คือเตรียมแบบว่าเอา
พริกโรยหน้า
เอาไว้โรย
สูตร เนี่ยผมชอบเครื่องเทศมากเลยยิ่งเยอะยิ่งชอบเลยยิ่งใบยอเนี่ยผมเป็นอะไรที่ชอบมากเลยที่เยอะ
อืม
เดี๋ยวแกะสูตรก่อน
ชอบเหรอ
ๆอืมยิ่งลูกนะยายกินเนี่ย
ลูกยอนะ
ลูกยอสุกอ่ะ
เฮ้ยแต่ก่อนเด็ก
ใช่เด็กๆกินตอนนี้ก็กินได้อยู่แต่ก็
ๆบ่มองเกลือ
องเกลือฮะ
เออบ่มใส่อง
ผมจิ้มกับอะไรนะปลาร้าหลน
ใช่
ไอ้ปลาร้าอะไรอะที่เป็นตัวสับๆอ่ะ
ปลาร้าตัว
เมื่อก่อนปลาร้าตัว
ไม่รู้แต่เราไม่ใช่เราใส่องเกลือแล้วก็มันจะเค็มๆเรามากิน
เค็มๆใช่ไหม กินต้องกั้นหายใจนะ
กินเล่นน่ะ อืม
<laughs> อะกินต้องกั้นหายใจนะลูกยอเนี่ย
ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ
ถ้ากูหายใจเรียบร้อยเลย
โอ้
ทำไมอ่ะ
ย
ก็ลองกินดูเลย
ไม่เอา
ปวดออกมาหมดนี้เท่าไหร่
ฮะ
การกินลูกยอเนี่ยเวลากินแล้วเราต้องกั้นหายใจเคี้ยวกลืนเคี้ยว
ไม่
แล้วกินเพื่ออะไรทั้งนั้นอ่ะ
กลืน เพื่อความอร่อยมันออกไปเปรี้ยวฝาด
อ่า
เหรอ
ลูกยอแล้วมันไอ
ต้องถ้าสุกแล้วนะยิ่งมันจะหอม
มัน โรคอะไรต่อโรคอะไรก็มันแก้ได้
เหรอ
เมื่อก่อนถ้าลูกเขียวๆแบบเขียวพอดีพอดีอ่ะเขียวแบบว่ากึ่งสุกกึ่งไม่สุกอ่ะ
อืม
หั่นเป็นแว่นๆแล้วมาจิ้มกับเมื่อก่อนทำงานไฟฟ้ามาจิ้มกับปลาร้าหล่นปลาร้า
อ๋ออย่างนั้นเราไม่ได้ เรากินไอ้ลูกถูกๆเว้ย
ใช่สุกๆก็กินยาย
ใส่องเกลือไม่
หนูเกิดมาเนี่ยไม่เคยกินเลยลูกยอ
ลูกจันทร์เหมือนกันเคยกินอร่อยมาก หอม
เออลูกจันทร์มัน
ยายก็ต้องเคยเดี๋ยวลูกจันทร์เคยไหม
ลูกจันทร์ก็
ลูกเหลืองๆที่ หอมๆอะไรได้กลิ่นทีแล้วหอมอ่ะ
สมัยเด็กๆนะมันมีเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วนะ
บ้านในคลองผมยังมีอยู่
เหรอ
มีต้นหนึ่งเห็นไหมลูกเขียวๆอ่ะแล้วสุกเป็นเหลืองๆ
อ๋อ
อืมอืมมันจะหอม
สันก็เดินกิน
อ๋อ
มันหอม
หวาน
อืมทุกคน เป็นไง
หั่นแบบถ้าเป็นผมหั่นนะยายไม่ซอยยิบไม่ซอยอย่างนี้สวยอย่างนี้หรอก
ทำไม เนี่ยมันก็ต้องซอยอย่างเงี้ย
หนูต้องเด็ดใบก่อนนะหนูตัวยายเขาเรียกว่าอะไรนะ
ทำไม
เด็ดก้าน
เด็ดเหลือแค่เนี้ยไอ
ก้านนะ
เด็ดก้านออกอ่ะ
โอ้
หนูก็ไม่รู้ไงว่าเขาใส่กันนี้ไง
ก้านเป็นสมุนไพร
ได้
อันนี้ทุกคนสูตรรุ่นเก่าเลยนะทุกคน
อืม
สูตรโบราณเลยพี่ยาย
อืม
อะไรนะ ก้านเสลดไออะไรนะ
นึก
ใบตาเยอะ
ไปหา
ฮะ
กระทงมันก็จะไวหน่อย
อ่ะ นี่อันนี้เป็นน้ำหยอด
ท่านผู้ชม
เนี่ย
เหรอยาย
น้ำหยอด
อืม
น้ำหยอดนะคะทุกคนอันนี้
อืม
แล้วก็นี่ใส่เครื่องกงมะกรูดเรียบร้อยหมดแล้ว
นั่นแหละตอนเนี้ย
ท่านผู้ชม เหมือนมากเลย อันนี้ขั้นตอนต่อไปขั้นตอนการห่อ
เราจะดูว่ายายห่อยังไง
เสร็จ
ตักห่อ
สัน มันคนไว้ก่อน
คนไปก่อนนะ
เออ
แล้วก็ขออีกที่นึง
เนี่ยพับมุมเออพับมุมนี้
มุมไหนอะมุมเหรอ นี่เหรอ
อืม
นี่เหรอ
เออนั่นนั่นนั่น
เนี่ยเหรอ
อ่า
แค่นี้เองเหรออ่ะแล้วไงต่อ
เออนั่นแหละ ก็นี่
เอายายเอานั้นออกอ๋อออกถูกแล้ว
นี่นี่ นี่ ได้นะแล้วมันออกหรือไม่ออก ใช่ไหม
ยังไงต่อยาย
กันเหน็บเหน็บเออเหน็บให้มันอยู่เนี่ย
นี่เหรอ เฮ้ย
เนี่ยเนี่ยแล้วก็พับพับพับเหมือนกันเนี่ยไอ้กบเนี่ยมับเมื่อเนี่ยเนี่ย
ไอ้วะ
เออเนี่ย นี่ไอ้กบนี่ พับยัง
ยาย
อืม มับเออนั่นไอ้ตัวนี้มันลงมาข้างล่างหน่อยมันจะ
นี่เหรอ ตัวไหนยาย
ไอ้ตัว เออเนี่ยอย่างเงี้ยถูกแล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ยเออเนี่ย
นี่นะ อ๋อเนี่ยเหรอ
อืม
โอเคโอเครู้ละ เออมดแดงมดแดง
เฮ้ยไม่ใช่มดเข็มนะทำงี้ก็ได้เนี่ยจับ
ยายใช่ไหมเนี่ย
ทีเดียว จับทีเดียวเลยก็ได้
หนูได้แล้วยายหนูหนู
จับมุมทีเดียวเลยก็ได้ให้เนี่ยให้มันเข้าแล้ว
โอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวมา รอดูตามทอด <laughs> ตอนทำกระทงเสร็จแล้วก็เดี๋ยวมาตอนใส่กันอีกทีหนึ่ง
อืมก็สั่งทำเองเลยค่ะทุกคน งานแบบนี้ก็ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ <laughs> ในสันโชว์กระทงทันเนี่ย
นี่ครับกระทงของเราแบบจุใจอิ่มหนำสำราญเลยนะครับ <laughs> ผิดถูกไม่สำคัญ ขอให้ห่อได้กินได้ก็พอแล้วท่านผู้ชม
ใช่ยายบอกว่าแบบนี้ง่ายๆดีเพราะว่าเวลาน้อยด้วยไง
ง่าย ใหญ่ๆ
อืมกบ
อันนี้ทำอะไรยาย
เอา
อ๋อ
ห่อหมก
ต้องไอ้นี่ก่อนเหรอ
เอาใบยอใส่กระทงแล้วเนี่ยอ้าวเนี่ย
อ๋อ
เนี่ย
บ้านเลย
อ๋อต้องไปยายต้องไปคลุกกับไอ้นี่ด้วยหนูเพิ่งรู้เนี่ย ต้องไปคลุกด้วยเออเพิ่งรู้เนี่ยค่ะ
ไม่คลุก
แล้วแต่บางคนบางคนก็วาง
ไม่คลุกก็ต้องลวก
อ
ใช่
ก็อย่างว่านะถ้าคลุกแล้วมันก็จะ
ืม แล้วแต่สูตรใครนะสูตรใครสูตรใคร
อืม ใส่สูตรมันอ่ะ
แต่บอกเลยสูตรนี้อร่อย
อืม เนี่ยเดี๋ยวมันก็
สุดยายนะทุกคนสุดยายลือสุดยายลือ
อืม จุเลย
ฉันก็เป็นคน พับกระทงทุกคน
เออ ทำอีกสัก ไม่กี่อันก็พอ
นะ
อืม
โหแล้วดูกระทงเราดิเนี่ย
เนี่ยเดี๋ยว ทำสองซึ้ง
กระทงเราใหญ่ไง
สองซึ้งก็พอแล้ว
ครับตอนนี้ใส่เนื้อแล้วนะครับ
อืมอืม
มีเนื้อปลาดุกของเรา
เนื้อปลาดุก
ดู
โหน่ากิน
กินกระทงเดียวอิ่มเลย
โอ้โห
ท่านผู้ชมนี่คือวิถีชีวิตแบบชาวบ้านแบบ
ธงใหญ่ๆเลยนะ
อืม
บ้านๆนะครับแบบนี้เลยท่านผู้ชมนึกถึงยายหนูเลยยา
ใช้มือฮะ
ยหนูใช้มืออย่างนี้เลย
ไอ้หนู
ใช้มืออย่างนี้แหละ
ใช่
ใช่
เพราะว่า
มันถึง
ต้องอย่างเงี้ยอร่อย
เราจะได้จับรู้เนื้อรู้ก้าง
อืม ใช
แบ่งชิ้นส่วนนะ
่แบ่ง เออแบ่งให้เท่ากัน อืม
ทำกินเองเอาบ้านๆเนี้ยอร่อย
อืม
โอ้ยเป็นไงเนื้อปลาของเราเผ็ดพอดีพอดีนะยายนะ
เผ็ดพอดี
จะไอหาแต่คนชอบเผ็ดก็ เนี่ยมันจะไม่เผ็ด
กำลังดีกำลังดีอย่างเงี้ยแหละ
ตามทีเลยยาย
เด็กเด็กก็พอจะกินได้
ใช่
ใช่ไหม
ไม่เผ็ดเดี๋ยวพริกป่นน้ำปลา
บางบางเออใช่
พริกน้ำปลาครบแล้วค่ะทุกคน
อืม
เดี๋ยวเราก็จะทำสองชั้นใช่ไหมยาย
เดี๋ยวเขาจะฟูขึ้นมาเองอ่ะยาย
ใช่
อืม
นะครับเริ่มหยอดแล้วเอาละเฮ้ย
หยอดไปเลย
อืมอืม
หยอดแล้ว
ดูหน้าสีสันเป็นไงท่านผู้ชม
อื ม
อือหือ ปลาดุกของเราดุกยักษ์ไอ้ดุกยักษ์
ดุกยักษ์
ขนาดทำบ้านๆนะเนี่ยท่านผู้ชมยังน่ากินขนาดนี้เลยยายเอ้ย
นี่จะไปทำมันใช่ไหม
นะ
นี่ค่ะ
ทำขาย
โอ้ย เอาสารยกไป
อ้าวสิ่งแรกเสร็จ
ซ้อนเลยก็ได้
อืม
แล้ว
ซ้อนเลยเออยาย
เอา เอาไปซึ้งเดียวก่อน
นะ เอาไปซึ้งเดียวก่อน
เอาทีละซึ้งเห
อืม
เอา
รอยาย
ใช่ใช่ไปเลยทีละซึ้ง
ทีซึ้ง
<laughs>
จุดไฟเปิดไฟได้เลย
เปิดเรียบไม่ทำเปิดไว้ให้เรียบร้อยแล้ว
โอ้โหจัดไป
อ๋ออุ่นไปแล้วใช่ไหม
ไปวางเฉยๆแล้วปิดให้สนิทเท่านั้น
ยาย
โอเคโอเค
แหละ
โอเคครับ
เดี๋ยวค่อยไปดูตอนที่ว่าเสร็จแล้วนะ
อ่า
น่ากินมาก อับที่สองครับท่านผู้ชม อันนี้เน้นๆหน่อยนะ
อืม เน้นๆแบ่งไปให้หมด
แบ่งไว้ทั้งหมดเลยน่ากินมากเลย
น่ากินอ่ะหิวเลยอ่ะ
ดูดิท่านผู้ชม
อือหือ
พอตาลแตกลงไปมันจะสวยมากเลย
อืมดูดิ
ถ้าเป็นมะพร้าวแบบคั้นแบบสดลูกๆนะผมว่าน่าจะไอ้นั่นมากเลยยาย
หอมกว่าใช่ไหม
หอมกว่า
ไอ้นี่เป็นไอ้นี่กะทินี่จะมันหรือไม่มันไม่รู้นะ
ใช่ไหม
อืม
มัน จะไม่ค่อยมันนะมั้ง
มันไม่ใช่สูตรเหรอยาย
ฮะ
มันไม่ใช่สูตรเราใช่ไหมมันมะพร้าวคั้นเหรอ
เออ มันไม่มันไม่ธรรมดากะทินั่นก็จะมัน
จะมันติดกับเนื้อเลยนะ
พอหมกมันก็จะมันนะ
มันย่องเลยมาครับท่านผู้ชมเสร็จแล้วนะครับเราเอามาชิมให้ลองชิมหนึ่งนะครับนี่เลย
อือหือห่อหมกปลาดุก
จ้ำข้าวเหนียวนะท่านผู้ชม อยากลองกินมากเลยไม่เคยกินเลย โหดูโซสัมผัสเนื้อ
เนื้อปลาดุก สีสันคือทุกคนน่ากินมากเลยอะ
เนื้อปลาดุกทำไมนิ่มจัง
นุ่มอยู่แล้วเนื้อปลาดุก
นิ่มนะ
สันร้อนนะ
ร้อนเหรอ
เมื่อกี้ได้กบไปบอกสันนะกลัวๆแน่ เป็นไงวะ ฮะ
เค็มมาพอดีกับข้าวเลย
อร่อยเลยอะ
ร้อนๆหอม หอมเครื่องเทศมาก ท่านผู้ชมมา ดูดิ เราจะหาเนื้อปลาดุกล้วน
เป็นไงล่ะปลาที่หามาโหทุกคนรังสรรค์เมนูได้แบบน่ากินมากเลยอะ
อุ้ยดูดิเด้งแบบ ให้ลง เด้งๆยุบๆ นี่ เนื้อปลาดุกของเรา เอาไหม ลองทาน
จะดีนะ
ร้อนๆอร่อยว่ะ
ไอ้วะ ไอ้วะ ข้างล่างเลยใช่ไหม
ข้างล่างเลย
ร้อน
อยากกินใบยอฮะ
ฮะ
กำลังดีเลยยาย
เผ็ดอร่อยอ่ะผมชอบ ยายกินได้เหรอ
ใบยอ
ยายอร่อยมากเลยยาย
อร่อยยาย
อร่อยมากเลยอ่ะใช้คำว่าอร่อยมากเลยอ่ะ
ใช่ไหมยายนี่ใบยอแล้วท่านผู้ชมใบที่ผมชอบมาก
เหรอ
มา
ใบยอนี่ก็วัตถุดิบยายเด็ดจากแถวบ้านเลยนะไม่ได้ไปซื้อไม่ได้ซื้อนะวัตถุดิบอ่ะ
แถวบ้านหมดเลย ใช่ คือแกงก็ทำเอง
เป็นไงวะ
ใบยอนิ่มยังไง นิ่มกลางดีอ่ะ
ทุกอย่างคือเข้าเลยอร่อยมาก
ท่านผู้ชม
อร่อยมากคุ้มเลยสัน ปลาดุกตัวนี้ รังสรรค์ได้แบบ
ขอขอบคุณวัตถุดิบที่เราตกได้วันนี้อร่อยมากพี่ชมอ่ะการเดี๋ยวลาครับถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากคอมเมนต์ด้วย เดี๋ยวผมขอตัวไปทานห่อหมกกับภรรยาก่อนแล้วก็ลูกๆก่อนท่านผู้ชม
หิวมากน่ากินอร่อยมาก
ขอที่ชอบปิดคลิปไป ตอน หอมกะทิ
วะ
อร่อยมาก